สวัสดีครับวันนี้มาใส่กรอบพระกันนะครับ เป็นรุ่นเศรษฐีอุณาโลม เลื่อนสมศักดิ์หนึ่งร้อยหนึ่งปีของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่รุ่นนี้เรืองแสงนะครับ ไปกันเลยครับ ก็เป็นกรอบสำเร็จรูปครับ แกะออกได้ครับแบบนี้ แล้วก็ใช้แผ่นบางนะครับ ไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ หมุนหลวงพ่อขึ้นมา ก็แน่นใช้ได้นะครับ ไม่ขยับ ลองคว่ำดูก็ไม่หล่นนะครับ โอเคก็เดี๋ยวปิดฝากรอบอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับตอนกดก็ระวังหน่อยนะครับให้ชนตัวพระพอดีนะครับแต่รุ่นนี้ค่อนข้างพอดีครับเข้าสนิทเลย นี่ครับเสร็จแล้วครับกรอบสำเร็จรูปนะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับรุ่นแต่รุ่นนี้ไม่ไม่กันน้ำนะครับก็ถ้ากันน้ำก็ตอนนี้เลี่ยมกันอยู่ร้อยถึงร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ก็ห้าสิบบาทอันนี้ก็สองร้อยนะครับก็เป็นทางเลือกครับทำเองที่บ้านง่ายๆนะครับถ้าชอบยังไงก็ ลองเลือกลองหามาทำกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ